สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอและออกแบบ ER diagram ของร้านเบเกอรี่นะครับ ซึ่งเป็นงาน Assignment ที่ 2 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของ Entity Weak Entity Attribute Relationship กันก่อนเลยนะครับ Entity คือสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สถานที่ สิ่งของ การกระทำ ที่มีอยู่ในระบบ Weak Entity คือ Entity ที่ไม่มีความหมายหากไม่มีความสัมพันธ์กับ Entity อื่น Attribute คือรายละเอียดของหรือคุณสมบัติของ Entity ใดๆ Relationship คือคำกริยาที่แสดงความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวเนื่องกันระหว่าง 2 Entity นะครับ ต่อมาผมจะพูดถึง Mapping Content นะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือ one to one คือจำนวนข้อมูลใน Entity 1 ที่มีต่ออีก Entity 1 ภายใต้ความสัมพันธ์นะครับ เช่น นักศึกษาจำนวน 1 คนยืมหนังสือได้ 1 เล่ม และหนังสือ 1 เล่มถูกยืมโดยนักศึกษา 1 คนนะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือ one to many นะครับจำนวนข้อมูลใน Entity 1 ที่มีต่ออีก Entity มากกว่า 1 ภายใต้ความสัมพันธ์นะครับ เช่น ลูกค้าจำนวน 1 คนซื้อสินค้าได้หลายชิ้น และสินค้าหลายชิ้นถูกซื้อโดยลูกค้าอย่างน้อย 1 คน ต่อมาเป็น many to many นะครับ คือจำนวนข้อมูลใน entity มากกว่า 1 ที่มีต่ออีก entity มากกว่า 1 ภายใต้ความสัมพันธ์นะครับ เช่น ลูกค้าหลายคนซื้อขนมหลายชิ้น และขนมหลายชิ้นถูกซื้อโดยลูกค้าหลายคนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำงานกันเลยนะครับ โดยผมจะกำหนด entity นะครับ 3 ตัวขึ้นมา 3 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมจะให้เป็นร้านเบเกอรี่นะครับ ตัวที่ 2 จะให้เป็นสินค้า ตัวที่ 3 จะให้เป็นลูกค้านะครับ ต่อไปเราจะมากำหนด attribute ของแต่ละ entity กันเลยนะครับ โดยของร้านเบเกอรี่นะครับ ผมจะกำหนด attribute ไว้ 5 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมจะให้เป็นชื่อร้านค้านะครับ ชื่อร้าน ตัวที่สองนะครับ จะเป็นที่อยู่ ตัวที่สามนะครับ จะเป็นเบอร์โทร ตัวที่สี่นะครับ จะเป็นรหัสสินค้า ตัวที่ห้านะครับ <coughs> จะเป็นชื่อเจ้าของร้าน แล้วก็มาจัดระเบียบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงง ต่อไปนะครับ จะกำหนด attribute ของสินค้านะครับ ซึ่ง attribute ของสินค้าก็จะมี 5 attribute ด้วยกันนะครับ Attribute ตัวแรกนะครับ จะเป็นรหัสสินค้า ตัวที่สองนะครับ จะเป็นชื่อสินค้า ตัวที่สามนะครับ จะเป็นจำนวนสินค้า ตัวที่สี่นะครับ จะเป็นวันสั่ง วันที่สั่งสินค้า ตัวที่ห้านะครับ จะเป็นวันที่รับ ต่อมานะครับ จะกำหนด attribute ของลูกค้า ซึ่งจะมีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ Attribute ตัวแรกนะครับจะเป็น ชื่อ ตัวที่2จะเป็น ที่อยู่ ตัวที่3จะเป็นอายุ ตัวที่4จะเป็นเบอร์โทร ตัวที่5จะเป็น นามสกุล ตัวที่6ก็จะเป็น รหัสสินค้า ตัวที่7ก็จะเป็นรหัสลูกค้า ต่อมานะครับ เราจะกำหนด relationship กันนะครับ เพื่อเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ ตัวแรกนะครับจะกำหนดเป็นมี ตัวที่2ก็กำหนดเป็นซื้อ แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์กันเลยนะครับ พอเชื่อมความสัมพันธ์เสร็จนะครับ ก็จะมากำหนดความสัมพันธ์นะครับ ร้านเบเกอรี่กับสินค้านะครับ จะเป็นแบบ one to many นะครับ ก็คือ 1 ร้านเบเกอรี่สามารถมีสินค้าได้หลายชิ้นนะครับ เลขหนึ่ง ลูกค้ากับสินค้าก็เหมือนกันนะครับ เป็นแบบ one to many ก็คือ ลูกค้าหนึ่งคน สามารถซื้อสินค้าได้หลายชิ้น ต่อมาเราก็ มาขยายตัวอักษรกันนะครับ ให้ดูใหญ่ขึ้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สรุปนะครับ เกี่ยวกับงานชิ้นนี้ assignment ที่ 2 นะครับ เมื่อเราได้รับโจทย์มาแล้ว เราต้องวิเคราะห์โจทย์นะครับ และกำหนด entity ก่อนเลยนะครับ อย่างแรก ไม่งั้นเราจะกำหนดอย่างอื่นไม่ได้เลย เมื่อกำหนด entity ได้แล้ว แล้วก็กำหนด attribute และ relationship ต่อเลยนะครับ หลังจากที่กำหนดหมดแล้วนะครับ เราก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้ครบองค์ประกอบครบส่วนนะครับ และกำหนด mapping content และ primary key นะครับ หากครบตามองค์ประกอบแล้ว เราก็จะสามารถอ่านความสัมพันธ์ได้ และก็จะเป็นการสร้างแผนผัง ER diagram ที่สมบูรณ์นะครับ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ